ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอมีวิทยฐานะครูชำนาญการด้วยความยินดียิ่ง ประวัติผู้ขอรับการประเมิน นางสุภาภรณ์ แก่นลา ตำแหน่งครู ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสร้างโงน สังกัดกองการศึกษา องค์การบริหารส่วนตำบลหนองไฮ อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานี เกิดเมื่อวันที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2527 รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อให้มีวิทยฐานะและเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการ แบ่งเป็นด้านต่างๆ ดังต่อไปนี้ ด้านที่ 1 การมีวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่ 1 การมีวินัย 1.1 การมีวินัยในตนเอง ยอมรับและนับถือปฏิบัติตามกฎ กติกา มารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนให้เหมาะสม ถูกต้องตามระเบียบวินัยของทางราชการ ทั้งในด้านการแต่งกายที่เหมาะสมกับกาลเทศะ มีความตรงต่อเวลา มาปฏิบัติราชการก่อนเวลา และกลับหลังเวลาราชการ อุทิศและเสียสละเวลาให้กับทางราชการอย่างเต็มที่ มีความอดทนอดกลั้นต่อความเหนื่อยยากขณะปฏิบัติราชการ 1.2 การรักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ การปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าได้ศึกษากฎหมายการศึกษา พระราชบัญญัติทางการศึกษา และบทบาทหน้าที่ราชการของครู และได้ปฏิบัติตนในการรักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย ระเบียบทางราชการอย่างเคร่งครัด 1.3 การตรงต่อเวลา และการอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้าปฏิบัติตนและยึดกฎระเบียบทางราชการ ในเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ที่ตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ ไม่ละทิ้งหน้าที่ราชการโดยไม่มีเหตุผลอันควร โดยมาปฏิบัติราชการอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ 1.4 ความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ การรักษาผลประโยชน์ของทางราชการ และไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน ข้าพเจ้าปฏิบัติงานตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ ปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายด้วยความซื่อสัตย์สุจริต รับผิดชอบงานในหน้าที่การสอน และหน้าที่พิเศษอื่นที่ได้รับมอบหมายด้วยความเต็มใจ ไม่แสวงหาผลประโยชน์จากทางราชการ 1.5 การรักษาความสามัคคี มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชน ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมและให้ความช่วยเหลือกับผู้ร่วมงานในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ตลอดจนกิจกรรมที่สำคัญของหน่วยงานราชการ องค์กร และชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงอย่างสม่ำเสมอ ตอนที่ 2 การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี 2.1 ความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัด คุ้มค่า มีประสิทธิภาพ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ราชการทั้งในงานด้านการสอน งานตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย ด้วยความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบงานสอนอย่างเต็มความรู้ความสามารถ 2.2 การยึดมั่นในหลักคุณธรรม จริยธรรม มีความศรัทธา และปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในหลักของพระพุทธศาสนา หลีกเลี่ยงอบายมุขทุกชนิด ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อเพื่อนร่วมงานและนักเรียน รวมทั้งเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา การทำบุญตักบาตรอย่างต่อเนื่อง 2.3 การยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัดการกระทำในสิ่งที่ถูกต้องเป็นธรรม และชอบด้วยกฎหมาย ข้าพเจ้าเคารพและปฏิบัติตามกฎ ระเบียบ ข้อบังคับตามกฎหมาย ทั้งในบทบาทที่เป็นประชาชนคนไทย และในบทบาทที่เป็นข้าราชการ ตระหนักและยึดมั่นในบทบาทหน้าที่ของตนเอง โดยประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ปฏิบัติชอบทั้งกาย วาจา ใจ 2.4 การยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง ข้าพเจ้ายึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เลื่อมใสศรัทธา และจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ 2.5 การมีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อม ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม โดยการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เช่น วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และกิจกรรมตามเทศกาลสำคัญต่างๆ อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ตอนที่ 3 การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม 3.1 การดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าใช้ชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คือรู้จักการพอประมาณ เดินสายกลาง มีเหตุผล ปฏิบัติตนโดยคำนึงถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นเสมอ 3.2 การละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด ข้าพเจ้าไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขและสิ่งเสพติดทุกประเภท และยังให้ความรู้และร่วมรณรงค์ให้ผู้เรียน ผู้ปกครอง ชุมชน มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับสิ่งเสพติดและอบายมุขทั้งปวง 3.3 การใช้หรือให้ข้อมูลข่าวสารของส่วนบุคคล และของทางราชการให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง ข้าพเจ้าให้ความร่วมมือช่วยเหลือผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้เรียน ผู้ปกครอง และชุมชน อำนวยความสะดวกแก่ผู้รับบริการที่มาติดต่อประสานงาน หรือขอความช่วยเหลือด้วยความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และเต็มใจ 3.4 การดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสมกับสถานภาพและตำแหน่งหน้าที่ ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างตามหลักคุณธรรม จริยธรรม ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอน และงานที่ได้รับมอบหมายตามระเบียบแบบแผนของทางราชการอย่างซื่อสัตย์สุจริต 3.5 การประหยัด มัธยัสถ์ อดออม ข้าพเจ้ามีการวางแผนการใช้จ่ายอย่างประหยัด และดำรงตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ใช้จ่ายเงินเกินตัว ตอนที่ 4 ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ 4.1 การเป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนหรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ ข้าพเจ้าเป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนหรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ มีพฤติกรรมการเป็นสมาชิกที่ดี สามารถนำมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ ได้รับการยกย่องชมเชย มีส่วนร่วมรณรงค์และเสริมสร้างแก่ผู้อื่น 4.2 การศึกษา ค้นคว้า ริเริ่ม สร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนางานในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีโอกาสในการเข้าชมงาน นิทรรศการที่หน่วยงานต่างๆจัดขึ้น เพื่อเป็นการเพิ่มพูนความรู้ และนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาการสอน และเข้ารับการอบรมจากต้นสังกัด และจากหน่วยงานอื่น สถาบันอื่น อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ 4.3 การมีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการในวงการวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมทางวิชาการ นิทรรศการ การประชุม อบรมสัมมนา และได้นำความรู้ที่ได้มาถ่ายทอดและเผยแพร่กับเพื่อนครู ให้ความร่วมมือและแนะนำปรึกษาแก่เพื่อนครูตามโอกาสและความเหมาะสม 4.4 การรักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และการยกย่องเชิดชูเกียรติ มีความรักศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพครู มีความมุ่งมั่นเพียรพยายามในการปฏิบัติหน้าที่ครูให้มีคุณค่าอย่างเต็มความสามารถ เพื่อรักษาชื่อเสียงและปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพครูให้ได้รับการยอมรับศรัทธาจากสังคม 4.5 การเสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชน และสังคม มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวกับการรณรงค์และสร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับนักเรียน บุตรในการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่น ตอนที่ 5 ความรับผิดชอบในวิชาชีพ 5.1 การเอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้ หรือส่งเสริมแสวงหาความรู้โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หรือหวังสิ่งตอบแทน ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ของความเป็นครู โดยทุ่มเทปฏิบัติการสอน ดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อให้มีพัฒนาการทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา 5.2 การเอาใจใส่ ช่วยเหลือผู้เรียน และผู้รับบริการอย่างเต็มความสามารถตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอและเท่าเทียมกัน ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ในการดูแล เอาใจใส่ ช่วยเหลือนักเรียน ทุ่มเท เสียสละ เพื่อช่วยเหลือนักเรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ความสามารถ มีทักษะในการดำรงชีวิตอย่างมีความสุข 5.3 การศึกษา ค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ นวัตกรรมในการพัฒนางานในหน้าที่ ข้าพเจ้ามีการศึกษาค้นคว้า แสวงหาความรู้และนวัตกรรมใหม่ๆ อยู่เสมอ เพื่อนำมาปรับใช้ในกระบวนการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อย่างต่อเนื่องและหลากหลาย 5.4 การประพฤติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และแบบแผนพฤติกรรมตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน ทั้งในด้านการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ในสถานศึกษา มีความเสียสละ บำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวม ชุมชน และสังคม ให้ความเคารพ อ่อนน้อม ถ่อมตน ต่อผู้บังคับบัญชา และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนร่วมงานทุกคน 5.5 การมีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ส่วนรวม ข้าพเจ้าให้ความร่วมมือและช่วยเหลือในกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจัดกิจกรรมขึ้น กิจกรรมในชุมชน กิจกรรมของหน่วยงาน ข้าพเจ้าเข้าร่วมอย่างเต็มใจ เต็มที่ เต็มความสามารถ เพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ ด้านที่ 2 ด้านคุณภาพการปฏิบัติงาน สมรรถนะหลักที่ 1 การมุ่งผลสัมฤทธิ์ 1.1 คุณภาพงานด้านความถูกต้อง ครบถ้วน สมบูรณ์ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสร้างโงน มีการจัดทำรายงานผลการปฏิบัติงานประจำปี และจัดทำแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบบูรณาการ บันทึกหลังสอนอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ 1.2 ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ การนำนวัตกรรม ทางเลือกใหม่ๆ มาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของงาน มีการทดลองวิธีการ หรือจัดทำคู่มือประกอบการพัฒนางานใหม่ๆ โดยมีการจัดทำรายงานการพัฒนาที่เป็นรูปธรรมและชัดเจน 1.3 ความมุ่งมั่นในการพัฒนาผลงานอย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่น กระตือรือร้นในการพัฒนาผลงานในทุกรายการที่ได้รับมอบหมาย จนปรากฏผลงานที่มีคุณภาพ และเป็นที่ยอมรับในองค์กรและนอกองค์กรที่เกี่ยวข้อง สมรรถนะหลักที่ 2 การบริการที่ดี 2.1 ปรับปรุงระบบบริการ มีการศึกษาความต้องการของผู้รับบริการ และนำข้อมูลมาปรับปรุงและพัฒนาระบบบริการในทุกรายการอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ 2.2 ความพึงพอใจของผู้รับบริการหรือผู้ที่เกี่ยวข้อง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสร้างโงน มีการจัดทำแบบสำรวจ และสรุปผลการประเมินความพึงพอใจของผู้ปกครอง ต่อครูและศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สมรรถนะหลักที่ 3 การพัฒนาตนเอง 3.1 การศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยการเข้าประชุมทางวิชาการ อบรม สัมมนา หรือวิธีการอื่นๆ 3.2 การรวบรวมและประมวลความรู้ในการพัฒนาองค์กรและวิชาชีพ มีการสังเคราะห์ข้อมูล ความรู้ จัดเป็นหมวดหมู่ ปรับปรุงให้ทันสมัย รวบรวมองค์ความรู้สำคัญ เพื่อใช้ในการพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง 3.3 การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้านวิชาการในหมู่เพื่อนร่วมงาน เข้าประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในหน่วยงานและภายนอกหน่วยงาน รวมทั้งมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเพื่อนร่วมงานอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ สมรรถนะหลักที่ 4 การทำงานเป็นทีม 4.1 การให้ความร่วมมือช่วยเหลือสนับสนุนเพื่อนร่วมงาน ให้ความร่วมมือช่วยเหลือสนับสนุนเพื่อนร่วมงานในทุกกิจกรรมหรือโครงการในวันสำคัญต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ 4.2 การแสดงบทบาทผู้นำหรือผู้ตามได้อย่างเหมาะสม มีการจัดประชุมและจัดทำบันทึกการประชุมประจำเดือนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก รวมทั้งการเป็นวิทยากรในกิจกรรมต่างๆ ทั้งภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก รวมถึงการเข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเพื่อนร่วมงาน ทั้งภายในและภายนอกหน่วยงาน 4.3 การปรับตัวเข้ากับสถานการณ์และกลุ่มคนที่หลากหลาย มีทักษะการบริหารจัดการในการทำงานร่วมกับบุคคลหรือคณะบุคคล ทั้งภายในหน่วยงานของตนเองและต่างหน่วยงานได้ทุกกลุ่มอย่างมีประสิทธิภาพ 4.4 การเสริมแรงให้กำลังใจส่งเสริมสนับสนุนเพื่อนร่วมงานในการปฏิบัติงาน ให้เกียรติ ยกย่อง ชมเชย ให้กำลังใจเพื่อนร่วมงานในแต่ละโอกาสอย่างเหมาะสม เพื่อเป็นการส่งเสริมขวัญและกำลังใจระหว่างเพื่อนร่วมงาน สมรรถนะประจำสายงานที่ 1 การออกแบบการเรียนรู้ 1.1 ความรู้ ความเข้าใจ เรื่องการออกแบบความรู้ มีการจัดทำกำหนดผลการเรียนรู้ของผู้เรียนที่เน้นการคิด วิเคราะห์ สังเคราะห์ ประยุกต์ ริเริ่มได้เหมาะสมกับสาระ กลุ่มสาระการเรียนรู้ 1.2 ความสามารถในการออกแบบการเรียนรู้ มีการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาตามผลการเรียนรู้ที่ต้องการ มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ ประยุกต์ ริเริ่มได้เหมาะสมตามวัย 1.3 การนำผลการออกแบบการเรียนรู้ไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ นำผลการออกแบบการเรียนรู้ไปใช้ในการจัดเรียนรู้จริง มีการปรับใช้ตามสถานการณ์อย่างเหมาะสม และเกิดผลกับผู้เรียนตามที่คาดหวัง มีการประเมินผลการออกแบบการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ สมรรถนะประจำสายงานที่ 2 การพัฒนาผู้เรียน 2.1 การปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมให้แก่ผู้เรียน มีการสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมแก่ผู้เรียนในการจัดการเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ 2.2 การพัฒนาทักษะชีวิต สุขภาพกาย และสุขภาพจิตของผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาเกี่ยวกับการรู้จักดูแลตนเอง มีทักษะในการเรียนรู้ การทำงาน การอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข 2.3 การปลูกฝังการเป็นประชาธิปไตย และความภูมิใจในความเป็นไทยให้กับผู้เรียน มีการปลูกฝังให้ผู้เรียนใช้เหตุผลในการตัดสินใจแก้ปัญหา เคารพความคิดเห็นของผู้อื่น มีความสามัคคีในหมู่คณะ ส่งเสริมการแสดงออกเกี่ยวกับมารยาทและวัฒนธรรมไทย รวมถึงวัฒนธรรมท้องถิ่น 2.4 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการจัดทำข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล นำข้อมูลไปใช้ในการช่วยเหลือผู้เรียนด้านการเรียน และการปรับพฤติกรรม สมรรถนะประจำสายงานที่ 3 การบริหารจัดการชั้นเรียน 3.1 การจัดบรรยากาศการจัดการเรียนการสอน การจัดการเรียนการสอนมีความยืดหยุ่น มีป้ายนิเทศหรือสื่อการเรียนการสอนหรือมุมวิชาการสำหรับศึกษาค้นคว้าที่เป็นปัจจุบัน มีการส่งเสริมให้ผู้เรียนช่วยเหลือเกื้อกูลกัน 3.2 การจัดทำข้อมูลสารสนเทศและเอกสารประจำชั้น ประจำวิชา จำแนกข้อมูลที่จำเป็นและเอกสารประจำชั้นเรียน เอกสารประจำวิชา 3.3 การกำกับดูแลชั้นเรียน มีการสร้างข้อตกลงในการอยู่ร่วมกันในชั้นเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ ด้านที่ 3 ผลการปฏิบัติหน้าที่ในด้านการเรียนการสอน 1.1 ปฏิบัติหน้าที่หลักเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อตอบสนองความถนัดของผู้เรียน ส่งผลให้ผู้เรียนมีการพัฒนาตนเองอย่างเต็มศักยภาพ 1.2 การส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล 1.3 ปฏิบัติงานทางวิชาการของสถานศึกษา ปฏิบัติงานด้านวิชาการ โดยร่วมเป็นคณะกรรมการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสร้างโงน อีกทั้งยังจัดทำแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ 1.4 ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง บุคคลในชุมชน หรือสถานประกอบการเพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียน 1.5 การบริการสังคมด้านวิชาการ ข้าพเจ้าได้ให้บริการสังคมด้านวิชาการ โดยจัดมุมผู้ปกครอง และได้นำหนังสือ เอกสารความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเด็ก เอกสารความรู้ทั่วไป มาให้ผู้ปกครองได้ศึกษา 1.6 ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่เวรยามตามคำสั่ง โดยเอาใจใส่ดูแลรักษาความเรียบร้อยอย่างเต็มเวลา และไม่ละทิ้งหน้าที่ รวมไปถึงการปฏิบัติหน้าที่อื่นตามคำสั่งที่หน่วยงานแต่งตั้ง เช่น เจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิคม เจ้าหน้าที่ลงทะเบียน กรรมการตัดสิน ตกแต่งเวที และสถานที่ในงานต่างๆ ที่หน่วยงานจัดขึ้น อย่างเต็มความสามารถและสม่ำเสมอ ผู้ขอรับการประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลการปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่นและความทุ่มเท พัฒนางาน พัฒนาการสอน จะช่วยส่งผลอันดีให้ประจักษ์ต่อสายตาคณะกรรมการ และผู้ขอรับการประเมิน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดี ผู้รับการประเมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติ และพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีแก่ผู้เรียน ซึ่งจะเป็นเยาวชนของชาติสืบไป ขอกราบขอบพระคุณค่ะ